ขณะนี้นะผมอยากจะอยากจะเล่าอย่างหลวมๆหรือวิเคราะห์อย่างหลวมๆให้เห็นว่าสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้
ครับ
ภาพหลวมๆเวลานี้วิกฤตทุกจุด
ครับ
นะชาติจะมั่นคงด้วยอะไรหกขา
ครับ
ความมั่นคงของชาติเนี่ยมีอยู่หกขา ขาที่หนึ่งคือการเมืองการปกครอง ขาที่สองคือด้านสังคม
ครับ
ขาที่สามก็คือด้านเศรษฐกิจ
ครับ
ขาที่สี่ก็คือด้านการป้องกันประเทศก็คือทหาร ขาที่ห้าก็คือทรัพยากรสิ่งแวดล้อม
ครับ
ขาที่หกก็วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
ครับ
ท่านลองไล่ดูแต่ละขาที่อะไรแข็งแรงบ้าง
การเมืองการปกครองล้มเหลว
โอ้โหเละหมดเลยล้มเหลวหมด
ด้านสังคมก็ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน
แล้วก็ประชาชนอดอยากยากแค้น
มีความมีการอุ้มฆ่าด้วย
อ่า <laughs> อันนี้ยังไม่แก่ยังไม่อยากพูดถึง
ด้านด้านเศรษฐกิจก็ไปสร้างหนี้สร้างสินให้กับประเทศมากมายมหาศาล
ด้านสังคมเนี่ยประชาชนจะเป็นขอทานเพราะว่านโยบายของรัฐเนี่ยมีแต่ว่า
ครับ สร้างหนี้
สอน สอนคนให้เป็นขอทาน
ครับ
คือแจกแจกแต่ไม่สอนให้คนทำหากิน
ครับ
นโยบายหาเงินก็ไม่มีแต่ตอนหาเสียงบอกว่า
ครับ
ไม่มีการกู้เห็นไหมจำได้ไหมตอนหาเสียงจะไม่มีการกู้ว่าประชาธิปัตย์ก็กู้ไง
ครับครับ การป้องกันประเทศก็จะเสียดินแดนให้กับกัมพูชาภาคใต้ก็จะมีการขอแบ่งเป็นรัฐอิสระ
จะหมด มีอาการหมดนะฮะมีอาการหมด
ครับ ด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมโอ้ล้นหมด
ก็มีขยะมลพิษตอนนี้ระยองก็มากมายมหาศาลจนอยู่ไม่ได้ครับต่อสู้อยู่ครับ
เละเทะโอ้นั่นที่ท่านต่อต่อสู้กันอยู่แล้วก็ต้นไม้ป่าไม้หมดแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็ไปก๊อปปี้เข้ามามากกว่าสร้างเอง
ไม่ใช่ก๊อปปี้อย่างเดียวตัดงบ อาร์ แอนด์ ดี
การพัฒนา
งบ งบ Research
ด้านวิทยาศาสตร์
Research and Development แปลว่าอะไร
ครับ
Research ค้นคว้าวิจัยค้นคว้าวิจัย
สวทชครับครับ
คือท่านเคยเห็นเกาหลีไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยมันแย่กับเรานะ
ครับ
แต่เกาหลีเนี่ยพัฒนาไปเพราะว่ามีมี ค้นคว้าวิจัยนี่เยอะมาก
ครับ
ผมไปดูโรงงาน
วิจัยและพัฒนาครับ
วิจัยและพัฒนาเออ Research อาร์
ครับ อาร์ แอนด์ ดี ครับ ครับ
แอนด์ ดี อาร์ แอนด์ ดีวิจัยและพัฒนานะ
ครับ ครับ
ซึ่งเราเนี่ยได้ข่าวปีนี้ตัดงบผมสนใจงบนี้มาก
ครับ
คือปกติเนี่ยมันน้อยอยู่แล้ว
ครับ
และปีนี้ยิ่งน้อยไปอีกเพราะฉะนั้นเมื่อท่านไม่มีงบวิจัยและพัฒนาและท่านจะไปคิดเทคโนโลยีอะไรขึ้นมาได้
ครับ
ท่านขายวัตถุดิบเนี่ยนะขายข้าวเนี่ยต้นทุน คนอื่นเขาก็ทำได้กำไรนิดเดียว
ครับ ครับ
ขายมะม่วงขายวัตถุดิบเนี่ยกำไรนิดเดียวเกาหลีเขาก่อนก็เป็นอย่างนี้พอขายเทคโนโลยีมันถึงได้รวยไง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะขายเทคโนโลยีได้ท่านก็ต้องมีต้องมีคนอาร์
อาร์ แอนด์ ดีครับการพัฒนา
แอนด์ดีต้องมาวิจัยและพัฒนา
ครับ ตอนนี้เวลาเราเหลือหนึ่งนาที
อันนี้ ครับ
งั้นความมั่นคงที่เป็นอยู่เวลานี้มีวิกฤตในทุกๆด้าน
ทุกด้าน
ทั้งหกขาที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้มีการบริหารงานแบบนี้ประเทศชาติก็คงจะสูญสิ้น สักหนึ่งนาทีท่านจะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชน
คือคือ คือเดี๋ยวหนึ่งนาทีนี้ขอบอกนิดนึงว่า
ครับ
ไม่ใช่ประเทศชาติจะสูญสิ้นประเทศชาติกำลังเดินไปสู่ความหายนะ
ครับ
แล้วก็ อาจจะมี ความสามารถของคนบางกลุ่มมาเป็นเจ้าของประเทศแทนเรา
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ผมจะบอกพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนถ้าท่านไม่ได้ตามสถานการณ์ท่านจะไม่รู้เราบ้านเมืองเป็นยังไงเวลานี้
ครับ
ท่านต้องตามสถานการณ์นะและให้รู้ว่าบ้านเมืองนี้เป็นของท่านท่านอยากเห็นลูกหลานของท่านเนี่ย เป็นคนที่ต้องอยู่ใต้อำนาจของอิทธิพลต่างๆหรือ
ครับ
ท่านถ้าท่านไม่ไม่อยากเป็นอย่างนั้นท่านต้องออกมาสู้
ครับ
ท่านออกมารวมกันเวลาเนี้ยที่เขาบอกว่าเขามีสิบห้าล้านเนี่ยนะแต่คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยสี่สิบห้าล้าน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ ไม่ได้เลือกเขาเนี่ยเอาสี่สิบห้าลบสิบห้าหรือสามสิบล้าน
ครับ
สามสิบล้านเลือกประชาธิปัตย์ไปสิบกว่าล้านที่เหลือน่ะอยู่เฉยๆทำไม
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องออกมารวมตัวกันครับไม่มีใครจะเอาชนะประชาชนได้ลองพวกพี่น้องทั้งหลายแหละกลับใจเอาชาติเป็นตัวตั้งอย่าเอาคนเป็นตัวตั้งเอาชาติและความเป็นอยู่หรือว่าผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้งทุกคนจะสีไหนหรือว่าจะพวกใครกลับใจใหม่ข้าราชการทหารตำรวจเสื้อแดงเสื้ออะไรทั้งหลายแหละมาถามตัวเองว่าชาติจะเป็นยังไงนะเราเอาชาติเป็นตัวตั้งแล้วมารวมใจกันต่อสู้คนที่ทำลายชาตินะครับเท่านี้นะครับก็หยุด
ครับ นี่คำถามสุดท้ายที่ถามท่านคือองค์การพิทักษ์สยามจะนัดชุมนุมใหญ่ สักครั้งไหมครับหลังจากนี้
หลังจากนี้เราวางแผนไปแล้วแต่เรายังบอกไม่ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าเราบอกอะไรไปเป็นอันตรายหมดเวลานี้
เพราะทุกนี้วันนี้มีบทเรียนที่เกิดขึ้นโดยชัดเจนหมดแล้ว
ครับ ครับแต่แต่เราจะมีการพัฒนาเพราะว่าวิธีเดิมเนี่ยมันไม่ได้แหละเพราะว่าเขาใช้อำนาจรัฐมากกว่า
ครับ
ผมผมผมว่าเขาใช้อำนาจรัฐในทางที่ที่ไม่มีสิทธิ์นะแต่ว่าเรานี้เรากำลังดูในเรื่องกฎหมายแล้วเราก็ฟ้องไปที่แล้ว
ผิด ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะต้องมา พิจารณาว่าเราจะร่วมทำงานใหญ่ในวันข้างหน้า
ขอมา
กันอย่างไรก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเจอกันในวันอาทิตย์นี้มาร่วมทำบุญก่อน
มาร่วมทำบุญหาสร้างความกำลังใจเสาสิริมงคลตามความเชื่อของตัวเองก่อน
สร้างขวัญกำลังใจก่อน ครับ
นะฮะ
แล้วหลังจากนั้นเมื่อได้มีขวัญกำลังใจแล้วสิ่งที่
หลังจากนั้นเราเราจะติดตามสถานการณ์เรื่อยแล้วเราจะประกาศให้ทราบเป็นระยะที่เราจะเคลื่อนไหว
ครับ ครับ ครับขอบคุณท่านประธานองค์การพิทักษ์สยามนะครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับในการสอบถามวันนี้ก็พยายามใช้เวลาสั้นๆเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้ ทราบสาระอันเป็นข้อเท็จจริงที่ประธานองค์การพิทักษ์สยามในวันนี้ท่านนำพาองค์กรและเชิญชวนพี่น้องประชาชนสู้เต็มที่และทำในเรื่องภารกิจของบ้านเมืองนะครับทุกท่านมีความสำคัญอย่างยิ่งเอาตัวท่านออกมารวมกันทำหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองนะครับเวลาของเราหมดลงนะครับจะขออนุญาตส่งเวทีนี้ไปที่เวทีสู้เพื่อบ้านเมืองเดินทางไกลที่ท้องสนามหลวงนะครับ ผมได้เลิกเหมือนอานทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทยท่านประธานองค์การพิทักษ์สยามท่านพลเอกชัยสุวรรณภาพต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ้านเมืองนะคะ ทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดวันนี้เราก็มาสู้กันอีกวันหนึ่งนะคะจากท้องสนามหลวงเวทีเดินทางไกลกอบกู้ราชอาณาจักรไทยและถ่ายทอดไปถึง สถานีโทรทัศน์ช่อง สิบสาม สยามไทยนะคะ แล้วก็เชื่อมสัญญาณไปถึงสถานีวิทยุชุมชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้า สมัชชาเรดิโอที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ พี่น้องคะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราไม่สามารถจะยืนหยัดอยู่บนเวทีใหญ่ได้เพราะว่าฝนฟ้า ไม่เป็นใจเพราะหน้านี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วแต่สำหรับพวกเราเป็นอุปสรรคไหมไม่เป็นอุปสรรคหรอกค่ะถึงแม้ว่าพี่น้องจะอยู่ในเต็นท์นะคะอาจจะนอนหลับพักผ่อนแต่ก็อย่าลืมนะคะ สิ่งของที่ทันหมาย ของใครเอ่ยกุญแจรถโตโยต้านะคะ มีคนมาแจ้ง รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้านะคะกุญแจมาแจ้งอีกคนหนึ่ง คุณสมปรารถนาชมกลางทำกระเป๋าสตังค์นะคะลืมไว้ในห้องน้ำพี่น้องเราเราเป็นครอบครัวใหญ่ถ้าพวกเราเก็บของได้ก็จะมีการนำมาแจ้งเพราะนี่คือกฎของการอยู่ร่วมกันของพวกเราตั้งแต่เราเดินทางไกลมาตั้งแต่ จากคูขัน นางรองหนองกี่ แล้วก็ที่ลำตะคองนะคะจนกระทั่งเรามาสู่ที่กรุงเทพคือสนามหลวงสิ่งหนึ่งถ้าเป็นคนของเรานะคะไม่ว่าของจะหายตกหล่นที่ไหนพี่น้องก็จะนำมาแจ้งทุกครั้งแต่ถ้าสำหรับคนที่แฝงตัวเข้ามานะคะพวกนี้อาจจะเข้าไปตามเต็นท์นะคะก็จะไปลักขโมยพี่น้องก็ต้องระมัดระวังคนแปลกหน้าด้วยนะคะเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าของหายจากคนที่เราไม่ประสงค์จะให้มาอยู่ด้วยแต่เขาก็เข้ามาในเต็นท์มาตีสนิทสุดท้ายด้วยความที่พวกเราเป็นคนอีสานและเป็นคนใจดีเชื่อคนง่ายพี่น้องก็จะถูกลักขโมยของได้ง่ายๆค่ะอย่าลืมนะคะ คุณสมปรารถนานะคะ มีกระเป๋าที่ท่านลืมไว้มีพี่น้องนำมาแจ้งนะคะ ค่ะ นั่นคือความงดงามการอยู่ร่วมกันของพวกเราซึ่ง เป็นสิ่งที่หายากมากในครอบครัวใหญ่นะคะแต่เรื่องกฎระเบียบวินัยของเราก็ยังรักษาอยู่สำหรับคน ที่ไม่ใช่ หวังคนคนที่ไม่หวังดีกับเราน่ะคืออยากให้พวกเรา เกิดความแตกแยกอย่างเช่นห้องน้ำก็ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีไว้นะคะทำให้พนักงานห้องน้ำต้องมาแจ้งข่าวบ่อยๆเราอยากจะให้พี่น้องนะคะต้องต่อไปนี้นะคะพี่น้องเองต้องช่วยกันเป็นอ่า ซี ไอ เอ นะคะเห็นอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้อง แจ้งเลยนะป้านะเออคนอื่นที่ไม่ใช่พวกเราเนี่ยเรารู้ใช่ไหมคะว่าเขาชอบทำที่สิ่งไม่ดีให้เราแต่สำหรับพวกเราที่เดินทางไกลมา เรารู้ว่าเราอยู่ด้วยกันถึงแม้จะลำบากบ้าง อ่าแต่เป็นปัญหาไหมคะป้าเป็นปัญหาไหม เป็นหรือเปล่า ปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับพักผ่อนเป็นไหมคะ อ๋อค่ะสำหรับพี่น้องที่กำลังอยู่ชายทะเลนะคะวันนี้เราก็ยังอยู่กับทะเลอีกนะสบายดีอยู่ไหม อ้าวโบกมือให้หน่อยด้านซ้ายดิฉันก็ยังเหมือนเดิมค่ะอ้าวยังแข็งแรงอยู่ อ่าค่ะนั่นคือความแข็งแรงของคนอีสานเราอึดเพราะเราเป็นลูกข้าวเหนียวอ่าณวันนี้ข้าวเหนียวเราหมดแล้ว หลังดิฉันตอนแรกเด็กคุมผ้าไว้ปกติหลังดิฉันจะคุมผ้าก็มีพี่น้องหลายคนบอกว่าเราสต็อกเราสต็อกอาหารจริงๆแล้วอาหารเราไม่เหลือหรอกค่ะที่เราสต็อกอยู่ข้างหลังก็คือซีดีค่ะให้ให้โปรดรับรู้ด้วยนะคะใครอยากได้ซีดีอย่าลืมนะคะเรามีเพลงของชุดพลังธรรมาธิปไตยค่ะวันนี้เราเปิดหน้าให้ท่านดูท่านจะได้รู้ว่าของที่ท่านบอกว่าเราเราไม่แจกจ่ายไปตรงไหนนั้นให้ท่านรับทราบโดยทั่วกันนะคะค่ะเปิดหน้าเลยนะวันนี้เปิดหน้าให้ดูเลยนะคะแล้วก็น้ำนะคะก็อยู่แค่นี้แต่สำหรับน้ำตอนนี้พวกเรา มีเครื่องกรองน้ำใช่ไหมคะมันก็เลยไม่เป็นปัญหามากแต่สำหรับเรื่องข้าวนี่คือปัญหาใหญ่นะคะะตอนนี้ข้าวเหนียวนะคะหมดแล้วแต่ถ้าใครอยากบริจาคให้เราเราก็รับหวังว่าพี่น้องทางบ้าน ก็ คงจะรักเราเหมือนเดิมค่ะเพราะเราอยู่ที่นี่เป้าหมายเดียวกันก็คือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ พี่น้องคะวันนี้บางคนอาจจะไม่ได้ไปกับเราบางคนก็ไปกับเราวันนี้เราไปยื่นหนังสือนะคะที่สหประชาชาติกันด้วยรายชื่อ ห้าล้านแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รายชื่อ ให้ศาลโลกรู้ว่า รายชื่อพวกนี้คือ หนึ่งเสียงต้องการคัดค้านมติของศาลโลกเรายืนหยัดค่ะพี่น้องว่าเราไม่ยอมรับมติของศาลโลกไม่ว่าจะออกมาแบบไหนก็ตามอันนี้คือปณิธานที่เราเริ่มต้นแต่แรกใช่ไหมคะ ใช่ไม่ใช่ อ่าเรายังยืนหยัดไหมคะ ยืนหยัดว่าเราไม่ยอมรับมติของศาลโลกใช่ไหมคะวันนี้เราไปยื่นเรียบร้อยแล้วนะค่ะพี่น้องคะ หลายคนถามว่าการชุมนุมจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ อยู่ที่ เมื่อไหร่เราทำงานเราสำเร็จรุ่ร่วงนะคะวันนั้นเราก็จะจากไปสำหรับพรุ่งนี้อยากให้พี่น้องนะคะ คนไหนที่มีปัญหา เรื่องเท้าคันโรคเท้าคันไปหาหมอนะเพราะว่ายาที่เราให้ไปนะคะก็เอาไปไว้ที่เต็นท์กลางให้แล้วให้พี่น้องดูแลสุขภาพด้วยนอนกลางคืนก็อย่าลืมนะคะห่มผ้าบ้างนะอย่าเปลือยอกเออห้ามเปลือยอกเพราะว่าอากาศอ่ามันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวท่านจะไม่สบายนะคะก็อยากฝากทุกๆคนนะคะอ่าพวกเราทุกคนอยู่ตรงนี้อ่าจิตใจและความมุ่งมั่นยังเหมือนเดิมไม่มีคำว่าท้อถอย บางครั้งเราจะอ่อนล้าไปบ้าง แต่ด้วยสภาวะแวดล้อม อาที่ทำให้พวกเราต้องเหนื่อยล้า แต่วันหนึ่ง เราก็ลุกขึ้นมาอีก เพราะ การที่จะทำปัญหาของบ้านเมืองโดยเฉพาะปัญหาของเราเองนี่แหละที่เราเจออยู่ทุกวันนี้นะคะให้สำเร็จได้นั้นเราจะไปคาดหวังกับรัฐบาลได้ไหมคะ คาดหวังได้ไหมเอ่ย ไม่ได้เราจะต้องทำด้วย จุดจิตใจแล้วก็สมองเราคุณป้าวันนี้นั่งเชียร์เต็มที่ฝนตกโดนคุณป้าหรือเปล่าคะ อ๋อค่ะ อ๋อได้ค่ะต้องขอบคุณมากนะคะค่ะคุณ <laughs> ป้าบอกว่า ปกปกติคุณป้าจะไปหาข้าวให้เราทุกวันวันนี้ป้าบอกว่าวันนี้ไม่ได้ไปหาอาหารต้องขอบคุณคุณป้านะคะค่ะ สำหรับครัวของพี่วันเราหรือน้องจุ๋มนะคะก็ยังปกติก็คือมีข้าวแจกวันนี้ข้าวต้มก็มีให้นะคะก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิมถึงแม้ว่าเราจะอดบ้างแต่คงไม่เป็นปัญหาเพราะพวกเรา เหมือนข้าวเหนียวนะคะ ยิ่งสู้ยิ่งอดทนเราก็ได้เห็นว่าภาระของพวกเรามันหนักหนาสาหัสกัน ถ้าเรายอมแพ้ พี่น้องว่าสิ่งสิ่งที่เราคาดหมายมันจะสำเร็จไหมคะ ไม่สำเร็จใช่ไหมคะแต่ถ้าเราตั้งมั่น จะทำอะไรเราต้องตั้งมั่นให้ดี วันหนึ่งความสำเร็จก็อยู่แค่เอื้อมอยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันรวมพลังแล้วก็ต่อสู้นะคะ สำหรับเมื่อตอนเย็นก็มีนายตำรวจคนหนึ่งมาส่งข่าวสำหรับพี่น้องอยากไปช้อปปิ้งนะคะพรุ่งนี้นักศึกษาอุเทนถวาย เขาจะมีการ เขาเรียกว่า ทวงคืนพื้นที่ ที่จุฬาถ้าเป็นไปได้พี่น้องไม่ต้องออกไปช้อปปิ้งนะคะที่มาบุญครองพรุ่งนี้ไม่ต้องไปนะคะ ออยู่ในนี้นะคะ เราไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าลูกหลงอะเนาะเอาเป็นว่าพวกเรา อยากไปไหนก็ไปแต่พรุ่งนี้แถวมาบุญครองไม่ต้องไปนะคะเขาฝากมาเพราะตอนนี้ ตำรวจก็เลยดมระดมสภาพกำลังเข้ามาเยอะแยะ เราเอง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เป้าหมายของเราก็คือ